วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ อี พี ที่สองนะครับ ตอนแรก อี พี แรกนะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ นี่นะครับ อุ้ย ทำไมมืดจังวะ นี่ เดี๋ยวเราไปขุดเหมือง เฮ้ย มันไม่เห็น เราขอมาแท่งหนึ่ง ก็มีแล้วนี่ ขอโทษบางทีก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะ เป็นเสียงเพลงนะ เพราะว่า มันนั่นนะนั่นแหละเออนั่นแหละ ครับผมบางทีผมอาจจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าผม เพราะผมไม่รู้จะพูดอะไร เออผมไม่รู้จะพูด ท่านผู้ชมคงได้ยินผมนะ ได้ยินชัดแจ๋วเลยใช่ไหมครับ แต่เวลาดูมันอาจจะไม่ชัดภาพมันเล็กนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่า เมื่อจะเจอทอง เจอเพชรเจอทองกับเขามั้งนะ ใช่ไหมล่ะ เขา อี พี สามเฮ้ย วันไหนดีว่าวันไหนไม่ มันทีวันที่ผมเรียนอาจจะจอยกับเพื่อนนะ เพราะว่าผมอยากจอยกับเพื่อนแต่ผมทำ ผมก็ทำเป็นอยู่แต่ว่า มัน มันจอยกันไม่ได้ครับ ทำไมไม่รู้อะ ผมบอกว่าผมเสียใจมากเลยผมก็พูดอย่างนี้ ที่จอยกันไม่ได้ ท่านผู้ชมก็เคยเห็นนะ ชื่อช่องเพื่อนผมก็มี N ใหญ่ แล้วก็ I N E แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ C T เว้นวรรค ไอ้ C H เออ C H แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ อะไรวะ T T มาละ โอ้โห ออกไปล่าผีกันเลยเอ้ยไปฆ่าผีกันเลยดีกว่า ขุดเหมืองชักช้า ขนมปัง ไป เตรียมไว้เพราะโอ้เช้าเนี่ย ก็ออกไปเลยเนาะ เอาตะแคงข้าง ไปตัดไม้ดีกว่า มาฟ้าฟ้าฟ้า มาฟ้าอุ้ย ฟ้า เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นกันนะครับ ผมตัดไม้ทำลายป่าน้องเนยรักโลก คนช่วยติดตามช่องผมกันเยอะๆนะครับ ใครรู้การ จอยกับเพื่อนก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะผมบางทีผมก็ไม่รู้ครับ ทำได้แล้วแต่ มันเป็นอะไรถึงจอยไม่ได้ผมก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมว่าผมประมาณ สัก สิบสามสิบสี่ นาทีผมก็ว่าจะ หยุดถ่ายแล้วเพราะว่าผม ต้องทำสลาม วันนี้ผมมาทำอุ้ย นี่ดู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 สักขาลอกนนเนโดดูดู ใครตอบได้ผมจะให้รางวัลนะ ผมจะถามว่า ใครเป็นแชมป์ตอนที่แข่งนัดตอนนั้น นัดที่ฝรั่งเศสกับโปรตุเกสแข่งกัน ใครตอบผมจะให้รางวัลนะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สิบผมอาจจะ เล่นมินิเกมนะ มินิเกมแหม มินิเกมบนสงครามบนเตียง ผมเก่งมาก เล่นมินิเกมสงครามบนเตียงครับ พิมพ์นะครับช่องวรวุฒิ เรืองฤทธิ์ จะเจอช่องผมครับ จะมีใครพิมพ์ไหมนะนามสกุลล่ะ ว่า
หลังจากรับประทานอาหารกลางวันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟังสิ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่
ไปไปไป
วิทยุ
อยากให้มืดไวๆจังเลย
สำหรับใครที่ไฮเทคขึ้นมาหน่อยมีสมาร์ทโฟนเจ๋งๆคุณก็สามารถติดตามแอปพลิเคชัน
ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์ม
ของเราได้ตลอดเวลา
ฟิล์ม ฟิล์ม
สิ่งที่น่าสนใจบางท่านนะครับ
ฟิล์ม
เราจะมาบอกให้คุณ
ฟิล์ม ฟิล์ม
จะเที่ยงมาจะ
ไม่หลบหลบ
ตลอดนะครับเห็นนั้นเมื่อกี้ ที โอ ที ฮะ
ไหนนอไหนนอไหนนอ
มีงานชุมชน
เราว่าเราจะย้ายแล้วนะ
ปิ้งฮีโร่ด้วยกับ Maybe I'm Wrong นะ ที
เราจะยาบ้าแล้วโอ้ใช่ เราจะยาบ้าแล้วใช่ ความคิดดีเราจะยาบ้า จะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เราจะเบื่อมากไปได้ อันนี้ก็จะ โอ้ได้ขาดไม่ได้เลย หนึ่งคลาส ผมสามารถ ทำอะไรได้บ้างล่ะคลาส คลาส คลาส คลาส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  คุยคุยคุย อาจจะไปที่อื่นแล้วก็ได้นะครับ ผมอาจจะพกพาของสิ่งบางอย่าง ครับครับพี่น้อง ผมอาจจะพกพาสิ่งของมาด้วย ลาก่อนนะ เอ็ม ดี พี จ้า บาย เราไปแล้วนะ ผ่านก่อนดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าไม่มีใครมาคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ นั่นนะ ขอโทษขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมเงียบไป เพราะผมลืมตัวผมถ่ายอยู่ ครับ ผมอยากฝากท่านผู้ชม ให้แคท บอทฝาก ยอยให้ฝากเฟสเฟ่ครับ ฝากเฟสเฟ่ให้ออกรายการดีครับ ผมชอบเฟสเฟ่มาก ข้ามันข้ามัน กว่าเราจะ ไปเลย มีแค่อันนี้ไปเลย ไปไปไป นี่นี่มานี่
ให้เย็นตู้เย็นหมดยังอ่ะ
อะไรนะครับป้าน่ะ
เปิดเบียร์ช่องแข็งดิเปิดไปแล้วมั้ง
เปิดชุดช่องแข็งเหรอ หาอะไรเหรอ
เบียร์
ไม่มี โอ้ถ้าอยู่
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปุ๊บเราจะออกไปที่อื่นแล้วนะครับ เล็บเลี้ยวดิบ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  โอ้ยโอ้ยดิบดิบดิบโอ้ยโอ้ยดิบดิบดิบ โอ้ยดิบดิบโอ้ย โอ้ ก็งั้นขอจบรายการเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ